พระเจ้าพูดผ่านทางเขามาให้แล้วก็เตือนผมนะว่าบางครั้งนี้เราเองโดยเฉพาะคนที่เรารักใกล้ชิดและ ภรรยาโอ้โห เจ๋งเป้งเลยนะโอ้ แต่พระเจ้าบางครั้งเราทำผิดนะพระเจ้าเตือนเตือนเตือนนี่เพราะรักไง
อ่าผมก็โดน ผมโดนลูกเมื่อคืนผมโดนลูก
เตือนเพราะรักเออ เออพระเจ้าพูดผ่าน มารู้แต่ว่าเราจะรู้ไหมเรารู้ โอ้เราจะรู้เราเซนได้เรารู้ได้เราเห็นการเราเพราะเรามันรู้พระเจ้าบางครั้งอาจจะใช้ทางด้าน
เตือน
physical ด้วย นะครับ กับพวกเราก็มีเหมือนกัน พระเจ้าอาจจะใช้คนผ่านเหตุการณ์ใช้คนที่สามพูดมาใช้อะไรมาบอกเราอยู่เรื่อยใช้คำเทศนาบนธรรมะบ้างบางครั้งมีครั้งหนึ่ง ใช้วิทยุอยู่ดีๆนะไปขับรถอยู่เปิด ตอนนี้กลุ้มใจมากเปิดบอกอย่ากลัวเลยแล้วเราจะอยู่กับเจ้าเราจะ เอ่อไม่ให้เจ้าล้มโอ้โห แบบ ไปเป่งเป้งพอดีนะมันตรงเป๊ะกับสิ่งที่เราเองกำลังเผชิญหาอยู่ นะ พระเจ้านี้เรายอมรับว่ามัน องค์นี้สุดยอดนะเยเรมีย์หน้าที่สาม แล้วมาดูหน้าที่สามข้อสองนะ เป็นผู้เผยพระวจนะคนเดียวที่พระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่าไม่ต้องอธิษฐานเผื่อชนชาติเขา แปลกมากเพราะว่า ทำไมครับ <laughs> อ่าเพราะว่าทุกข์ใจข้อสามเห็นไหมการทนทุกข์ของเยเรมีย์จึงคล้ายกับการทนทุกข์ของพระเยซูมาก เยเรมีย์เนี่ยทุกข์ใจไม่เข้าใจทำไมทำไมเอาบาบิโลนคนโหดร้ายเนี่ยมาทำร้ายชนชาติของพระเจ้าเขาไม่เข้าใจทำไม นะครับสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นทำไมพระเจ้าจึงทำไม่ลงโทษบาบิโลน นะโอเค
คิดว่าพอนึกถึงหัวใจเยเรมีก็ก็น่าเห็นใจน่าสงสาร
ใช่ อืม
คือทำงานหนักแถมยังไม่เห็นผล
อ่า
แต่ว่าก็ต้องทำเหมือนกับ ไปพูดเรื่องพระเจ้าแล้วคนก็คงจะเกลียดอะ
ใช่ไม่ฟัง
แล้วก็ไม่กลับใจแต่พระเจ้าก็ยังใช้เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเขาตายไม่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่บางคนบอกเขาถูกจับเลื่อยไปสองท่อน
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมนี่คือรางวัล
เอาเลยไอ้ไอ้นั่นอิสยาห์รู้สึกเลื่อยไปสองท่อน
เอสยาไม่รู้นะ
จำไม่ได้ไม่ก็ใส่ไปในไม้ ในต้นไม้ตรงกลางแล้วก็เลื่อยต้นไม้มาออกไปสองท่อน
เยเรมีนี่โดนไปสองครั้ง
บางคนนะก็เออ นี่คือบางครั้งรางวัล นะเราต้องคิดถึงรางวัลนะบางครั้งเราถูก ทนทุกข์แต่ว่ารางวัลที่เราได้แต่ว่าผู้รับใช้เนี่ยใครทำกับผู้รับใช้ในชีวิตของผมที่ผมอยู่โบสถ์มาไม่มีใครดีสักคน <laughs> ผมพูดจริงๆนะแต่คนที่ทำดีกับผู้รับใช้เนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะพระเยซูพูดมาจากปากของพระองค์ว่าเอาน้ำแก้วหนึ่งนี้ให้กับคนที่ เล็กน้อยที่สุดเนี่ย เนี่ยคือคนที่ต่ำต้อยที่สุดในภาษาพระคัมภีร์เล็กน้อยคือคนที่ต่ำต้อยไม่มีเกียรติเลยแต่ว่าเป็นผู้รับใช้เนี่ยคนนั้นจะไม่ขาดน้ำเด็ก ถ้าผมเป็นคนฆราวาสนะโอ้โหผมหนึ่งผมจะไม่แตะต้องผู้รับใช้ แม้ว่าผู้รับใช้ทำผิดถ้าผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของ เอ่อเป็นผู้ปกครองเป็นมัคคนายกที่ต้องตัดสินนะผมจะปิดปากเงียบ แต่ว่าพระเจ้าจะจัดการเอง พระเจ้าจัดการผู้รับใช้ของพระเจ้าเองเวลาลงโทษก็ลงโทษหนักด้วย แล้วผมจะทำดีที่สุดกับผู้รับใช้ นะ นะนั้นอันนี้คืออันนี้เป็นมุมมองจริงๆเราเองเอ่อเราก็รู้จริงๆพวกเราก็รู้เรื่องนี้นะเออเออเรามาดูนะฮะบทเพลงคร่ำครวญนะฮะ ก็เยเรมีก็คร่ำครวญ ยิวที่เป็นเชลย ใช่ไหม เราร้องเพลงเอกความรักมั่นคงไม่ได้ข้อคัมภีร์เนี่ยในคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามเราอ่านพร้อมกันความรักมั่นคงหนึ่งสองสาม
ความรัก
ความรักมั่นคงของพระเจ้า
ไม่เคยหยุดยั้ง พระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักบท
บทเพลงคร่ำครวญสาม ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเราจำเพลงนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ความรักมั่นคง เอ๊ะใครใครเอ่อเดนนี่ช่วยขึ้นเสียงหน่อยแล้วร้องเบาๆด้วยกันหนึ่งสองสาม
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยางหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ เราทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
นะครับความรักของพระเจ้านี่มั่นคงไม่หยุดใหม่ เมตตาของพระเจ้าไม่สิ้นสุด สำหรับคนที่ถ่อมใจ สัตย์ซื่อพิพากษาและเมตตาของพระเจ้าโอเคเราข้ามบทเพลงให้ควรไป หน้าสอง หน้าสามนะ ในหน้าสามเนี่ยเราสังเกตดู ข้อสี่ บทเพลงนี้เนี่ยพวกยิวต่อมาเนี่ยเขาใช้เวลาในการหลังจากกลับมาจากการเป็นเชลยแล้ว เขาเองเนี่ยใช้บทเพลงนี้ในการร้องนะในที่ชุมชนของเขา เพราะเป็นการคร่ำครวญถึงสิ่งที่อดีตที่บรรพบุรุษของเขา และพระวิหารที่ถูกทำลายไป นะในข้อห้า <coughs> เยเรมีเนี่ยตอนนี้พยากรณ์เขาร้องไห้อยู่เนี่ยนอกกำแพงด้านเหนือของเยรูซาเล็มซึ่งเป็นเชิงภูเขาที่ชื่อกลโกธาซึ่งพระเยซูเนี่ยถูกตรึงที่นั่นในอีกเจ็ดร้อยปีข้างหน้า เขาเองก็เป็นตัวแทนเป็นภาพที่พระเยซูร้องไห้เมื่อเห็นกรุงเยรูซาเล็มตอนที่พระองค์เสด็จเข้ามากรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ร้องไห้ แล้วสงสารคนกรุงคนที่นั่นเพราะว่าพระองค์มองไปเห็นว่าจะมีคนมาเนี่ยล้อมกรุงแล้วก็ทำเชิงเทินต่อสู้ใช่ไหมครับ คนที่อยู่ในเมืองแต่พระเยซูเตือนให้สาวกหนีนะอย่าอยู่ในกรุงให้หนี นะ นะสาวกตามประวัติศาสตร์ก็หนีออกจากกรุงเยรูซาเล็มเพราะว่าอีกหลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์ในปีประมาณคศประมาณสามสิบถึงสามสิบ สามสิบสามอะไรทำนองนั้นนะ เอ่อคศเจ็ดสิบอีกสามสิบกว่าปีต่อมาในพล คนหนึ่งใช่ไหมก็มาล้อม นะเพราะพวกยิวกบฏ ใช่ไหมแล้วก็ ก็ฆ่าคนที่อยู่ในยิวนะ ดังนั้นนะยิวก็กระจัดกระจายหนีไปทั่วโลกนะประมาณสองล้านคนก็บอกว่าถูกฆ่าตายในช่วงนั้นนะ ก็ ในพวกคนนั้นชื่อไตทัสไตไทเทนไททัสนะชื่อติตัสนั่นเองนะ เอ่อ อันนี้พวกเราไม่ต้องไปจำมันก็ได้ ถ้าลึกเกินไป ใครมีข้อคิดเห็น คำถามนะ มีใครเคยอ่านพยากรณ์ทั้งจบทั้งสิบเจ็ดเล่มนี้ไหม น่าจะอ่านนะเพราะว่าพวกเราแต่บางครั้งก็อ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหมแต่ถ้าเราดูเบื้องหลังนี้เราจะรู้อ๋อนี่พูดถึงชนชาตินี้นะโอบัตตีใช่ไหมหรือโนอาห์อ๋อเอนิลเวนี่แท้จริงเนี่ยมันเป็น อัสซีเรียเมืองหลวงและซีเรียนั้นมันมีอำนาจเหนือยูดาห์เพราะฉะนั้นไปเรียกโนอาห์ไอโยนาโยนาถึงหนีไม่อยากไปต้องไปประกาศให้กับ ศัตรู ใช่ไหม ประกาศให้ศัตรูทำไม
อัสซีเรียนี่ใช่อิรักไหม
อ่า
ไม่ใช่
อ่าไม่ อัสซีเรียอยู่ด้านบนด้านเหนือ เออ ผมไม่แน่ใจ เอ่อบาบิโลนก็คือเอ่อ เอ่อ อิรักใช่ไหมอิรักบาบิโลนที่ซัดดามซัดดามอิรัก มีเดียเปอร์เซียคืออิหร่าน มาที่หลังอำนาจอำนาจที่สอง แล้วกรีกนะที่เป็นเสือดาวก็อยู่ทางด้านนี้มา แล้วหลังจากกรีกก็เป็นโรมัน เป็นสี่มหาอำนาจ ถ้าเขาสร้างหนังเรื่องขบถแบ็คคาบี้มานะให้เราไปดูนะ ผมได้ยินว่าเขาจะสร้าง นะ ผมจะดู เออเราดูนี่นะเอเสเคียล ในหน้าที่หนึ่ง ก่อนเป็นเฉลยและหลังเป็นเฉลย โอ้ข้อหนึ่งที่เขาพูดเอเสเคียลยี่สิบสอง สามสิบเราดูข้อพระคัมภีร์นะ เราอ่านด้วยกันนะหนึ่งสองสาม และเรา
ก็แสวงหา
คนคนหนึ่งในพวกเขาซึ่งจะสร้างกำแพงและยืนอยู่ระหว่างช่องต่อหน้าเราเพื่อแผ่นดินเพื่อเราจะไม่ได้ทำลายมันเสียแต่ก็หาไม่ได้สักคนเดียวโอ้ ซึ้งไหมครับนะ ว่ามีคนที่ใครที่เป็นตัวแทนที่จะยืนอยู่ช่องโหว่ในกำแพง ในกำแพงของคริสตจักรช่องโหว่ นะที่ ศัตรูจะเข้ามาทำลายก็ไม่มี นะ เออโอเคข้ามไป ข้ามไปเอเสเคียลหน้าสอง เอเสเคียลหน้าสาม เรามาดูหน้าสามนะ นิมิตที่มีชีวิตชีวานิมิตที่เป็นการความหวังของคนยิวที่สุดก็คือเอเสเคียลที่บทที่เท่าไหร่ครับ
สามสิบ
สามสิบเจ็ดข้อหนึ่งเห็นไหมครับศึกเพื่อศึกษาต่อไปนะหน้าสาม นิมิตเกี่ยวข้องกับกระดูกเลยครับแห้งที่หกเหวพูดถึงอิสราเอลโดยเฉพาะนะ ก็อันนั้นก็ สำเร็จในอนาคตอย่างไรนะก็คอยเฝ้าดูนะ โอเค เอ่อใครมีคำถามครับ ความจริงผมเองต้องการมาเน้นในดาเนียลเพราะดาเนียลเนี่ยอ่านแล้วมันสนุกที่สุดใช่ไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่สุดแปลกๆนะเออ คุณรู้ไหมดาเนียลเนี่ยมันเกิดขึ้นโปรโมทดาเนียลที่ดีที่สุดตอนไหน
ที่ปฏิเสธไม่กินอาหารป่ะ
ตอน อันนี้เพื่อนก็สี่คน ชิกชักอะไร
เบนเนโก
ชิกลัก
เบนเนโก
โอเบดเกเบโก ชิกลักชักลัก
ชัดชัดแชดรัก
เอเบดเนโก
เขาขอกิน
เบนเนโกโอเบนเนโก
อ่า ก็
มิชาล
เขาขอกินอาหารป่ะครับ
เออ ก็อาหารที่เป็นไม่เป็นรูปเคารพก็กินแต่ผักนะเออตอนนี้พอหมดก็ดีสุดคือเขาพวกนบูคัดเนซาร์ฝัน เป็นรูปปฏิมากรสี่
อ๋อเขาจะมี
แล้วก็ฝันว่าก็ตื่นขึ้นมาโอ้โหก็ตกใจแล้วให้มาทำนาย แล้วทำไมทำไมทำนายแปลความหมายทำไมก็ต้องโปรโมทถึงขนาดเขายอมคุกเข่าลงกราบเอ่อ กราบเอ่อดาเนียลทำไมวะ
ไม่มีใครแปลได้
ไม่มีไม่ใช่ อ่ะเขาเขาเขาไม่บอกความฝัน
ไม่ได้บอกว่าเขาฝันอะไร
เขาไม่บอกความฝันนะคุณต้องบอกแล้วมึงจะฆ่าทุกคนแล้วพวกโขนโมโหมันจะไปรู้ได้ไงมันไม่ได้เป็นพระเจ้าที่จะมารู้ความฝัน
ใคร
คุณเอาเอากับเอากับนบูคัดเนซาร์
ไม่ได้แปลความฝันแต่เขาไม่ได้บอกว่าฝันอะไร
กษัตริย์
เขาไม่บอกแต่ว่าฟาโรห์เนี่ยซิกแซกได้ไหมตอนที่เอ่อมันมันฝันและเรียกโยเซฟไปเพราะมันเล่าความฝัน มันก็ตีความไปได้แต่ไม่จริงอีกเจ็ดปีข้างหน้ามันยังมาเก็บเอ่อโยเซฟได้ แต่ว่าอันนี้มันไม่เล่าเลย ให้คุณบอกเนี่ยและดาเนียลก็พระเจ้าก็เปิดเผยเขาก็บอก เขาก็คุกเข่าลงกราบดาเนียลนะยอมรับโอ้โหนี่มันแบบพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงนะ นะก็เกี่ยวข้องกับสี่อาณาจักรอาณาจักรแรกคืออะไรครับบาบิโลนอันที่สองมีเดียกับเปอร์เซียมันชนสองเผ่า ใช่ไหม นะ ก็มีจำนวนทหารนะถึงสองล้านคน ที่เราเคยดูในเคยฉายในหนัง ชื่อกษัตริย์
อเล็กซานเดอร์
เอ่อไซรัส ใช่ไหมกษัตริย์ไซรัสใช่ไหมก็หลังจากนั้นกษัตริย์ไซรัสก็ขึ้นมาถึงสูงสุดแล้วก็มาเจอกรีกตีใช้ตีบาบิโลนไอ้ตีมีเดียเปอร์เซียแตกไม่ว่าจำนวนน้อยก็ตามแต่ใช้ความว่องไวความ แข็งแกร่งความสามารถเฉพาะในทหาร โจมตีทำลายไอ้คนมีเดียนะ โรมันเข้ามาก็ทำลายกรีกไปเนี่ยเพราะอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ไปจอดที่อินเดีย ไปเสียชีวิตเมื่ออายุสามสิบสามเท่านั้นเอง ก็ จากประวัติศาสตร์ก็แบ่งเป็นสี่อาณาจักรแม่ทัพสี่คน ใช่ไหมเราคงเล่าเรื่องก็เกิดเป็น เหลืออาณาจักรที่เด่นแข็งแรงสองที่อยู่อียิปต์กับอยู่ที่ซีเรียรบกันนะ ก็เกิด นิยายปรัมปราที่เราเรียนมาก็คลีโอพัตราที่เอาคลีโอพัตราเนี่ยเอาไปให้แต่งงานเพื่อเป็น spy
มาร์คแอนโทนีอาจารย์
ใน เออใช่นะก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเองก็คงพอจะทราบบ้างนะ เอ่ออันนั้นเราดูใช่ไหมตัว B เนี่ยก็เป็น ไฟที่ลุกโชนก็คือ ซิกลักชักลักอะไรโอเบดเนโกเนี่ยสี่คน เราจำได้ใช่ไหม โอเคแล้วผ่านไป
ชื่ออ่า
C เราจำได้ไหมความฝันของนบูคัดเนซาร์และความหมาย ปรากฏว่าเขาตีความหมายสำเร็จ นะ ข้อดีงานเลี้ยงที่มีมือเขียนที่กำแพง มาเนมาเนอะไรทำนองนั้นเบลซัสซาคุณรู้ไหมตอนที่พวกเขาเลี้ยงอยู่นี่นี่นะ
เมเนเมเน
พวกทหารมีเดียเปอร์เซียกำลังล้อมบาบิโลนอยู่นะ
อูชาซิน
กำลังล้อมบาบิโลนอยู่แล้วในคืนนั้นหลังจากที่พระพยาเขาเขาทำนายแล้วดาเนียลไปเนี่ยทหารมีเดียเนี่ยมีเดียเปอร์เซียเนี่ยเข้ามาแล้วก็ฆ่ากษัตริย์ตายเพียงคนเดียวนั้นแล้วก็ยึดประเทศอาณาจักรของบาบิโลนหมดเพราะอาจารย์บาบิโลนเนี่ย เขาโหถ้าไปอ่านประวัติศาสตร์นะมัน Amazing จริงๆนะหรือว่าหนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ของโลกโบราณกำแพงมันสร้างเนี่ยใหญ่โตมโหฬารแล้วมีสองชั้น แล้วก็ไม่มีทางที่ศัตรูเนี่ยช่างเชิงเชิงเชิงเทินใช่ไหมที่จะ สูงขึ้นไปเหนือยิงลูกธนูข้ามไปได้มันสร้างสูงมากกำแพงมันหนามาก <laughs> แล้วมีสองชั้นด้วยแล้วมีระบบระบายน้ำนะสร้างค่อมอยู่ตรงแม่น้ำไม่มีทางที่คนจะเข้าไปได้มาล้อมอยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ไป แต่ว่าคนมีเดียเปอร์เซียเนี่ยเขาเข้าไปทำลายยึดเมืองนี้ได้คือเขาขุดแม่น้ำเบี่ยงเบนทางเดินของแม่น้ำไป คือใช้คนที่ขุดทางขุดแล้วก็เบี่ยงทางเดินของแม่น้ำแล้วก็เดินเข้าไปในใต้กำแพงเมืองแล้วก็ยึดเมืองบาบิโลนได้ ไม่น่าเป็นไปได้ คนนี้เก่งมาก แม่น้ำใหญ่โตมโหฬารนี้สามารถขุดแล้วก็เบี่ยงทางเดินของน้ำเข้าไปนะเออ อันนี้เป็นเรื่อง อ่าเออ แล้วข้ามมาหน้าสอง
นี่ก็ต้องใช้เวลาหลายปี
โอ้ใช้เวลานานผมก็ไม่รู้ว่าเขาเองใช้นานเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ เราจำได้ไหมสัตว์สี่ตัวนี้ก็เห็น มีสิงโตเป็นภาพของบาบิโลนหมี นะสองแขนใช่ไหมก็มีกำลังก็จำนวนคนมีเดียหรือเมโดเปอร์เซียนะครับ บาบิโลนคืออิรัก มีเดียเปอร์เซียเปอร์เซียนี่จะแข็งแรงกว่าเออก็คืออิหร่านปัจจุบันนี้นะ กรีกเราก็ประเทศกรีกเขาเสือดาวคล่องแคล่วว่องไวใช่ไหมจำนวน ทหารที่จำนวนไม่เยอะแต่ว่าประสิทธิภาพ ส่วนโรมันนี่จะโหดร้าย นะโรมันนี่จะโหดร้าย นะสงครามทำสงคราม เขาเล็กเนี่ยเราเห็นไหมครับหน้าสอง เขาเล็กนี่เนี่ยพูดถึงแอนติไครสต์พยากรณ์ถึงเลย จะมีผู้ต่อต้านพระคริสต์มา ผมไม่มีเวลาที่จะดูรายละเอียดต้องขอโทษด้วยนะ เอ่อ แกะเขามีแกะผู้กับแพะผู้ ใช่ไหมเขาบอกว่าแกะผู้เนี่ย เข้ามากระโดดข้ามแม่น้ำมา เหาะมาแล้วก็ชนแพะผู้เขาเลยครับหักไป นะก็เป็นภาพของกรีกเนี่ยเข้ามาโจมตี ผู้ก็คือ มีเดียเปอร์เซียนะเขารบชนะมีเดียเปอร์เซีย โดยนั่งเรือมามาขึ้นฝั่งที่แม่ที่แถว ทางด้านเมดิเตอร์เรเนียนตรงนั้นนะก็มีเดียเปอร์เซียแกะผู้คือเมโดเปอร์เซียแพะผู้ก็คือกรีกนะ ก็พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชโอเคสร้าง เอ่อไอ้เจ็ดสิบสัปดาห์เนี่ยพวกเรามีความรู้เรื่องนี้ไหม เดี๋ยวช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อย
จำไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าเขาไม่รู้ผมไม่เข้าใจแต่ว่ามันเกี่ยวกับ
ช่วย
แต่ว่า ไม่คนหลายคนก็อธิบายเขาบอกมันใกล้เคียงมาก
เออคำนวณเป็นวันเลย
คำนวณเป็นวันออกเป็นวันเดียวกับที่พระเยซู เดินเข้า
เออมีจำได้ไหม
โฮแซนนา
จำไม่ได้
จำไม่ได้อ่า มีใครจำได้บ้าง เข้ามาเป็นเฉลยเป็นเฉลยกี่ปีฮะ เจ็ดสิบปี เออเจ็ดสิบปีนะเขาเจ็ดสิบปีกลับก็เขาก็อพยพกลับไป ครั้งที่หนึ่ง ใช่ไหมครั้งที่หนึ่งกลับไปสร้าง กำแพงเมือง ไอ้พระวิหาร พระวิหารนั้นสำคัญกว่า ป๊บป๊บนะแล้วหลังจากนั้นก็อพยพไปอีกระลอกที่สองนะกลับมาสร้างอะไรครับ สร้างกำแพงเมือง ใช่ไหมแล้วก็อพยพมากลับมาครั้งที่สาม นะก็เกี่ยวข้อง พระวิหารก็เสร็จตรงนี้ช่วงที่แดเนียลเนี่ยอยู่ที่นี่ เขาก็ฝันเห็นในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เขามาตั้งแต่ถูกกวาดมาเป็นเชลยตั้งแต่เด็กๆเลยนะ <laughs> ตั้งแต่เป็นอนุชนแล้วแล้วมันโปรโมทเขาก็ฝันเห็นนิมิตเนี่ยเห็นอาณาจักรสี่อาณาจักรอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือผมใช้คำว่าบาบิโลนใช่ไหมประมาณสักตรงนี้มา บาบิโลน แล้วหลังจากสิ้นสุดบาบิโลนต่อด้วยอาณาจักรของ
เปอร์เซีย
มีเดียกับเปอร์เซีย นะโอ้ยจริงๆมันมันน่าจะอยู่ตั้งแต่นี้แหละบาบิโลน มันอยู่ตอนช่วงนี้มันจะเปลี่ยนดาริอัสก็เป็นเป็นคนไม่ใช่เป็นเอ่อ ไม่ใช่เป็นคนบาบิโลนเป็นมีเดียเปอร์เซีย นะเอ่อประมาณอันนี้โอเคบาบิโลน นะอันนี้ก็เป็นมีเดีย กับเปอร์เซีย หลังจากมีเดียเปอร์เซียก็เป็นอาณาจักรที่สามก็เป็นอาณาจักรกรีก พระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะ อาณาจักรต่อไปก็เป็น โรมัน นะจนทวนระยะเวลาแผลเอเนิ่นนานก็อย่างมันพระเยซูเนี่ยก็คงอยู่ในสมัยของอะไรครับ เอ่อสมัยโรมันอันนี้เป็นรางหญ้าที่พระเยซูคริสต์เกิด นะครับข้อมมาถึงพระเยซูมาเรื่อย นะครับเป็น เอ่อที่เห็น อยู่นะก็เอ่อ มันเป็นช่วงช่วงช่วงของอาณาจักรที่เยอะยาวนาน ตอนที่พอครบวาระเจ็ดสิบปีเนี่ยดาเนียลเนี่ยก็ เอ่อได้รับข่าวสาร ข่าวสารเนี่ยมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งบินมาหาเขาทูตสวรรค์นี้ชื่ออะไร กาเบรียลบอกว่านี่นะนำข่าวดีมาครบวาระเจ็ดสิบปีแล้ว แล้วก็บอกเขาว่ายังต่อออกไปอีกเกี่ยวข้องกับชนชาติของท่านอีกเจ็ดสิบใช้คำว่าสัปปตะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสัปปตะ สัปปตะ สัปปตะหรือบางคนแปลว่าสัปปดา เออสัปปดาเขียนอะไร เออสัปปดา นะครบเจ็ดสิบปีแล้วและยังต่ออีกเจ็ดสิบสัปปตะโดยบอกเรื่องแบ่งออกเป็นหนึ่ง เจ็ดสัปปตะ ผมใช้คำว่าเจ็ดสองนะ สอง หกสิบสอง สัปปตะและ อันสุดท้ายเหลือเท่าไหร่ เหลือ หนึ่งสัปปตะ เขาบอกว่า เจ็ดสัปปตะเนี่ยเริ่มตั้งแต่กฤษฎีกาที่ออกมา จาก กษัตริย์ ไซรัสให้ยิวกลับประเทศจนกระทั่งสร้างพระวิหารเสร็จ รวมกันเจ็ดสัปปตะ คุณเข้าใจที่ผมมาส่วน หลังจากนั้นนี่เนี่ยสร้างวิหารเสร็จจนกระทั่งประมุขคนหนึ่งถูกตัดออกประมุขคนนั้นคือใคร คือพระเยซูถูกตัดออกคือถูกฆ่าตายหกสิบสองสัปปตะ แล้วสัปปตะสุดท้ายเนี่ยเกิด ความวิบัติยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะดูดีนะ เมื่อนักพระคัมภีร์เนี่ยมาดูเนี่ยเขามาตีความหมายทำไมเจ็ดสัปปตะตั้งแต่กฤษฎีกาออกมาให้กลับไปจนกระทั่งสร้างกรุงเสร็จ รวมกันเจ็ดสัปปตะ นักคัมภีร์ไปดูสัปปะในภาษาอังกฤษแปลว่า แปลว่าอะไร แปลว่าเจ็ด สัปดาห์เนี่ยก็เจ็ดเพราะฉะนั้นเจ็ดสัปดาห์ เจ็ดคูณเจ็ดเป็น
สี่เก้า
สี่สิบเก้าปี สี่สิบเก้านี้นี้น่ะมันพอดีเมื่อนับวัน ที่ไซรัสออกกฤษฎีกามาให้ยิวกลับประเทศและสร้างกรุงเจ็ดเสร็จพอดีใช้เวลาสี่สิบเก้าปีพอดี แปลกไหม อัศจรรย์แล้วหลังจากสร้างกรุงเสร็จจนกระทั่งถึงประมุขคนหนึ่งที่ตัดออกใช้เวลาเนี่ยหกสิบสองสัปดาห์ หกสิบสองคูณด้วยเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับใครช่วยคำนวณหน่อย
สี่ร้อยสามสิบสี่
สี่ร้อยสามสิบ เจ็ด เจ็ดสิบสี่ปีพอดีเลยหลังจากสร้างกรุงเยรูซาเล็มเสร็จไล่มานับมาเรื่อยๆนี้เนี่ยพระเยซูเกิดและตายสี่ร้อยสามสิบเจ็ดปีพอดี บางคนนี่ไปคิดคำนวณเป็นวันเลยนะ ถึงขนาดนั้นนะแต่เราอย่าไปคิดอย่างนั้นนะเข้าใจไหมแล้วเกิดภัยพิบัตินี้เนี่ยหนึ่งสัปดาห์ ไม่รู้จะไปวางไว้ที่ไหน นะแต่พระคัมภีร์เนี่ยพระเจ้าเนี่ยมาเปิดเผยเหตุการณ์ที่เกิดภัยพิบัติในหนึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยพูดในพระธรรมเล่มหนึ่งคืออะไรครับ คือวิวรณ์ เพราะพระคัมภีร์ไม่รู้นักพระคัมภีร์ไม่รู้ว่าจะเอาเหตุการณ์ที่เกิดความวุ่นวายในหนึ่งสัปดาห์นี้ไปวางต่อที่ไหนเนี่ย ปรากฏว่าในวิวรณ์เนี่ยบอกเปิดเผยว่าช่วงสุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาเนี่ยครั้งที่สองกลับมานี้จะเกิดภัยพิบัติเราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าอะไรครับ กาลียุคที่กาลียุค กาลียุคนี่ในพระคัมภีร์ในวิวรณ์มีกี่ปี
เจ็ด
เจ็ดปีเราเห็นไหมหนึ่งสัปตะ สัปตะหรือสัปดาห์แปลว่า เจ็ด หนึ่งคูณเจ็ดเป็น เจ็ดปี เห็นไหม มันก็ออกมาตรงกันพอดีเพียงแต่อันนี้นี่มันโดดเอามาอยู่ตรงขั้นกลาง นะ คุณได้รับเข้าใจหรือเปล่ามันยากเกินไปไหม
ยาก
ไม่ยาก นะ
จำไม่ได้แต่
แต่จำไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไร
ก็ดูไป
ใครมีคำถามบ้าง
ถามดู
แสดงว่าเราตอนนี้อยู่ในอยู่ในสัปดาห์สุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
แสดงว่าตอนนี้ยุคของเรามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากยุคของเราอยู่ในช่วงไหน
กาลียุค
มันต้อง
เราช่วง เราอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่ง
เรา
ยุคสุดท้าย
เราอยู่ในช่วงไหนหนึ่งหลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์มาสมมติในปีนี้เนี่ยปีพศเท่าไหร่นะสองพันเท่าไหร่สิบสองอะไรช่วงนี้ช่วงหนึ่ง อยู่ในช่วงนี้เรื่องเราไม่รู้ว่ากาลียุคเนี่ยเป็นช่วงสุดท้ายเนี่ยแต่ว่าช่วงกาลียุคนี้เนี่ยแม้ว่าจะช่วงเจ็ดปีสุดท้ายก็ตามที่เข้มข้นเนี่ยแต่ว่ามันมีอะไรครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนใช่ไหมครับ เอ่อจะก่อนเกิดขึ้นที่เป็นก่อนกาลียุคเลย นะเพราะพระคัมภีร์เนี่ยบอกไว้ในสองติโมธีบทที่สามว่าเหตุการณ์ก่อนจะสิ้นยุคจะมีเหตุการณ์กาลียุคเกิดขึ้นมนุษย์นั้นจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินหยิ่งยโสไม่เชื่อฟังคำบิดามารดาอกตัญญูไร้ศีลธรรมไร้มนุษยธรรมโหดร้ายไม่เชื่อฟังคำบิดามารดา อะไร
ถือศาสนา
ถือศาสนาถูกต้องรักสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้า แต่แก่นแท้ของศาสนานั้นไม่เอา
ซึ่งซึ่งมันก็ตรงกับปัจจุบันนี้
โอ้ใช่โอ้โหแน่นอนเลยตรงเป๊ะตรงตรง
เพราะฉะนั้นก็ใกล้เข้ามาแล้ว
ในนักพระคัมภีร์นะส่วนมากผู้รับใช้ทุกคนก็เชื่อว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาใกล้เราอยู่ในช่วงของ เหตุการณ์ก่อนในช่วงของกาลยุคแต่ว่าไม่ใช่หมายถึงในช่วงเจ็ดปีนี้นะ เจ็ดปีนี้เนี่ย
ยังไม่ถึงเจ็ดยังไม่ถึง
คุณรู้ไหมดานิเอลเนี่ยฝันคนนี้ฝันคนที่เห็นนิมิตด้วยตานะที่ไม่มีใครเคยสู้เขาได้นะ ดานิเอลนะแต่มีนิมิตหนึ่งมีนะที่เขาเห็นนะ เขาป่วยเลยนะ เขาฝันเห็นแล้วเขาฝันเห็นเหตุการณ์ชั่วร้ายมาก ทนทุกข์มากเขาป่วย แล้วพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องบันทึกเอาไว้ เพราะเราไม่มีบันทึกอยู่นี้ แต่ว่านักพระคัมภีร์มาดูในวิวรณ์เนี่ยเป็นไปได้ว่าวิวรณ์ที่พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงกาลยุคนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ดาเนียลเห็น แต่ว่าไม่ได้ให้ดาเนียลบันทึกไว้แต่ให้ใครบันทึกครับ
ย้อน
ให้ยอห์นบันทึกไว้ เพราะบางคนเรียนแล้วมันสนุกดีเวลาคนสอนวิวรณ์จะต้องเอาดาเนียลมาสอนพวกเราทั้งสองเรื่องเพื่อเพราะมันเกี่ยวข้องกัน
แต่เจ็ดอาจารย์ครับเจ็ดปีเนี่ยคือเจ็ดปีจริงๆหรือว่าเจ็ดปีของพระเจ้า
อ่า อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับว่าอันนี้หมายถึงเจ็ดปีเจ็ดปีจริงๆแล้วแต่ นักพระคัมภีร์จะอธิบายบางคนบอกเจ็ดปี
แล้วแต่คนจะ
exactly จริงๆแต่ช่วงกาลยุคมันจะยาวแต่เจ็ดปีสุดท้ายเนี่ยเป็นเจ็ดปีที่เกิดขึ้นจริงๆซึ่งในวิวรณ์ตั้งแต่บทที่สี่ไล่ไปเนี่ยจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยมันจะมี สมมติที่เจ็ดปีอยู่ที่นี่
สองปีครึ่ง มีสองปีครึ่ง
นะ ตั้งแต่บทที่สี่เราเห็นมี
แข่ง
มีตรา เราเห็นหนังม้วนหนังสือไหม ม้วนหนังสือแล้วก็มีไอ้ข้างที่ซีลทั้งหมดเจ็ดตรา แกะตราดวงที่หนึ่งมีภัยพิบัติอะไรสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพอแกะตราดวงที่เจ็ดป๊บมีอะไรครับ มีแตรเจ็ดแตรเป่าแตรดวงที่หนึ่งเป่าแตรดวงที่สองเป่าแตรดวงที่สามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วหลังจาก
แป
แตรแล้วก็มีอะไรครับมีขันเจ็ดขันด้วยกันที่เทลงบนแผ่นดินโลกและทำให้เกิดภัยพิบัติทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงทำไมครับเจ็ดปี
กาลียุค
เจ็ดปีการยุค
แล้วช่วงนั้นที่ช่วงคริสเตียนต้องกลับใจอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
อ๋อใช่มันมีนะ แล้วแต่ว่าพระคัมภีร์เนี่ยสอนไว้
ที่ไม่ได้โดนรับใช่ไหม อาจารย์
Pre mid and post
เออเราจะเชื่อในกลุ่มไหนที่เป็น pre-tribulation
ก่อนกลางหลัง
rapture
อ้าว
mid tribulation rapture post tribulation rapture
แล้วเราควรจะเชื่อไหนอาจารย์
โอ้อันนี้ผมยอมรับว่า
เอาอาจารย์เชื่อตัวไหน
ถ้าเป็น mid ถ้าเป็น pre-trib
อาจารย์แนะนำอาจารย์แนะนำ
อยากจะรู้ว่าอาจารย์เชื่อตรงไหน
pre-trib เนี่ยเราเองเนี่ยไม่ต้องผ่านกาลยุค
อาจารย์เชื่อไหนผมเชื่อตาม
แต่ว่าถ้า mid trib เนี่ย
เราจะไปรู้ได้ไงอาจารย์
เราจะอยู่ในช่วงสามปีแรก ถ้าเป็น post tribulation เอ่อ นิส rapture เนี่ยก็คือเราผ่านกาลยุค แต่ว่าเราถูก
ทรมาน
ปกป้องเอาไว้ เราไม่รับภัยพิบัติ
เราขอให้รับเจอไปก่อนได้ไหม
เออน่าจะเป็นอย่างนั้น
ในตอนนี้นะคะปีเจอ
ไม่ต้องผ่านเลยก็ได้
ครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดปีในที่นี้เนี่ยมันเป็นปีที่เป็นของชาวยิวหรือว่าเป็นปีในช่วงพันธสัญญาเดิมซึ่งหนึ่งปีมันมีอยู่สามร้อยหกสิบวัน
อ่า
หายไปห้าวัน
ไม่เวลาเขา calculate เขา calculate
ก็เจ็ดสิบคูณเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบปี
เออเจ็ดสิบคูณเจ็ดใช่เขาใช้กี่ปีกี่
สามร้อยหกสิบวัน
ใช่ปีของคนยิวมีสามร้อยหกสิบวันไม่ได้สามร้อยหกสิบห้า
อ่าแล้วห้าวันไปไหน
ไม่แต่ว่า calculate อันนี้เขาใช้เขาเขาเขาใช้ปีคนยิวนะ
อืม
ไอ้ที่ calculate ของอันเนี้ยเขาจริง
สามหกสอง
เขา
อืม
ที่เขาบอกเขาในที่ผมอ่านนะมันออกมาเพราะว่าธรรมดาไอ้วันที่พระเยซูเนี่ยมันไม่มีบันทึกแต่ว่าวันที่ไอ้ที่โฮเซนา
อืม
ตอนที่พระพระเยซูเข้ากรุงแล้วมีอันนั้นอ่าโยเอ่อเจซิฟัสอะไรอะที่เป็นคนชอบบันทึกเนี่ยเขาบันเอ่อเขาบันทึกเอาไว้โซเขาบันทึกว่าเป็นวันไหนคือมันมีจริงๆมันเป็นประวัติศาสตร์ก็คือมัน really really
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมถามบ้างได้ไหมอาจารย์
write down
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเขาคำนวณนะอาจารย์แล้วเขาเอาเจ็ดปีหลังเนี่ยไปไว้ตรงวิวรณ์เนี่ย
อ่า
ใช่ไหมอาจารย์แต่คราวนี้ในพระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าพระเยซูจะเสด็จมาเมื่อไหร่เนี่ยไม่มีใครรู้
อ๋อใช่
ตอนนี้ถ้าเขาทำนายเงี้ยเท่ากับเขารู้ว่าผมว่าก็
มันก็ต้อง
ติงตองเนี่ยเพราะว่าเพี้ยนเนี่ย
แต่เขาไม่ได้บอกแน่นอนตายตัวว่ายังไง แล้วเราเราก็ไม่รู้ว่าเราเข้าไปในในกาลยุคเมื่อไหร่ เราอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้ อีกหกปีข้างหน้าอาจจะเราอาจจะเข้ามาปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวบอก
อาแต่เขาไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่
ไม่ได้มีแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ทรายต่างๆ พูดถึงในมัทธิวบทที่ยี่สิบสามจำง่ายๆนะ
ถ้าไม่ทำให้
ลูกก็ยี่สิบสามเหมือนกันเจอเหตุการณ์กาลยุค